เรียกว่าเป็น
สถานีกินอยู่เป็นสาระการใช้ชีวิตรอบด้าน three sixty degree tips of life here. สวัสดีค่ะ This is
He knows.
She Knows Podcast สัมมนาแลกเปลี่ยนมุมมอง หลากเรื่องราวหลายมิติของ
รักสุพัฒน์
และอุทริติมา เรารู้คุณต้อง Enjoy
Enjoy. ก็หลายตอนที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยแต่เรื่องหนักๆกันนะ คราวนี้เราอยากจะคุยกันเรื่องเบาๆ เรื่องแบบ ปุยนุ่นอะไรอย่างนี้บ้าง
เบามาก
เรื่องอะไรที่ลอยๆอยู่ในอากาศ ซึ่งเราจับต้องไม่ได้ ก็จะแบบเป็นเรื่องเบาแล้วนะ เพราะนั้นเรื่องที่เบาที่พูดถึงเนี่ยเป็นเรื่องวิญญาณ
อืม
วันนี้เราไม่อยากคุยกันแค่สองคนกับคุณอุทริติมา เราอยากจะแบบว่า มี point of view ของ อีกท่านหนึ่งที่มีความรู้
ผู้เชี่ยวชาญ
แล้วก็ เรียกผู้เชี่ยวชาญก็ไม่เชิงนะ อาจจะแบบว่าเป็นผู้ที่คร่ำวอดในวงการวิญญาณและผีก็ได้นะ ตรงนี้เราก็ขอแนะนำดรนุช
สวัสดีค่ะ
อ่านะก็ตรงนี้เหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ
จริงๆไม่เชี่ยวชาญอาจจะเป็นแบบผู้ช่ำชองอะไรอย่างเงี้ยเออเออ
สวัสดีนะคะดรนุช อะไรอย่างนี้เพราะอาจจะเป็นแบบนางอาจจะมีประสบการณ์เรื่องเจอผีมาบ้าง
มากกว่า
หรือว่าทำผีให้คนกลัว หรือทำหน้าผีใส่คนอื่น
หรือที่นั่งอยู่นี้ก็ไม่ใช่คนแล้วเป็นวิญญาณอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เราก็ไม่ทราบ
ว้าวกุ๊กกุ๊ก
อุ้ย
นั่น
กูสุดขีด
อย่าสิยิ่งเชื่ออยู่ว่าใช่นะ
อืม
anyway เราก็อยากจะเข้าเรื่องนิดหนึ่งว่าแบบว่าวิญญาณเนี่ยมันจะเป็นความเชื่อหรือเรื่องเป็นความจริง ตัวพี่เองเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะว่าเพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์ตรง แต่ว่าเคยมีความรู้สึกเหมือนกันแปลกๆ แต่ให้บอกว่าฟันธงว่ามันคือวิญญาณหรือหรือก็ไม่ใช่ก็ไม่แน่ใจ เพราะไม่ได้เห็นกับตา
เป็นยังไงคะ
แต่ถ้าบอกว่าเป็น สมมติว่าหลายคนก็คงเคยมีประสบการณ์มีบ้างเนาะเช่น เฮ้ยอยู่ๆก็ได้กลิ่นกลิ่นธูปมาทั้งๆที่ในบ้านไม่มีธูปหรืออยู่ๆเดินผ่านด้วยตรงนี้ทำไมเย็นวาบใช่ทำไมรู้สึกขนลุก หรือว่า เอ่อ บางทีก็จะรู้สึก เหมือนกับรู้สึกว่าผมตั้งโดยคล้ายกับว่าผมตั้งฟูโดยที่เราไม่รู้สึกว่าไม่ไม่เห็นมีเหตุการณ์อะไรที่เราเห็นนะแต่ว่ามันรู้สึกไปเอง หรืออาการบางอย่างซึ่งอาจจะเป็นความล้าของร่างกายก็ได้ที่บางคนเขาเรียกว่าผีอำแต่ว่าพี่ก็มีอาการคล้ายๆอย่างนั้น แต่อาจจะเป็นเพราะว่า เรา นอนไม่ถูกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางฟีลบางครั้งก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมีใครอยู่บนหัวเตียงเรา หลายคนบอกว่าเอ๊ะเวลาสมมุติว่าญาติของเราสมมุติว่าตายไปสามวันเจ็ดวันเขาก็จะกลับมาหาเราอาจจะมามาสั่งเสีย อันนั้นเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์เหมือนกัน เพราะนั้น บางทีใช่บางทีไม่ใช่เพราะนั้นเราก็เลยแบบว่ามาคุยกันดีกว่าอาจไปหาข้อมูลกันมาสองด้านด้านหนึ่งก็คือน้องอุมาวันนี้อาจจะให้ความรู้ด้านความเชื่อทางวิญญาณของโลกซีกโลกตะวันตก
ค่ะ ค่ะ
ส่วนดรนุชเนี่ยด้วยความที่นางมีความรู้เรื่องศาสตร์ทางตะวันออกมากแล้วก็คร่ำวอดกับเรื่องซึ่งอันนี้เนี่ย
ศาสนาศาสนา
ทางศาสนาด้วยซึ่งอาจจะแบบว่าทำให้เรากระจ่างขึ้นหรือชัดเจนขึ้นสองด้านเนี่ยถ้าเกิดเรามาประกอบกันก็ทำให้เราเห็นทั้งโลกเนี่ยเขาเขาเป็นกันยังไงเขาเชื่อกับเรื่องวิญญาณยังไงแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอให้คำจำกัดความของคำว่าวิญญาณนิดนึง
อืม
ว่าวิญญาณจริงๆแล้วเนี่ยที่เราใช้กันอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นภาษาสันสกฤต
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วจริงๆรากศัพท์หรือว่าที่มาของคำนี้มันไม่ใช่หมายความอย่างที่เราเข้าใจว่าวิญญาณ ไปลิงก์ถึงผี
อืม
แต่ทางศาสนาพุทธที่จริงๆแล้วเป็นศาสนาที่ใช้คำว่าสันสกฤตเนี่ยความหมายมันคือวิญญาณคือความนึกคิดการระลึกถึงการนึกถึง
วิญญาณคือ conscious คือคือการการรับรู้หรือการรู้จาก
ใช่
ผ่านผ่านเอ่ออวัยวะบางอย่างเนาะ
ใช่
ถ้าศาสนาพุทธนี่เขาบอกว่าวิญญาณก็คือเช่นถ้ากินของอร่อยแล้วรู้ว่าอร่อยตัวรู้คือวิญญาณนะไม่ใช่
ค่ะ อืม
อืม
ไม่แต่รู้ผ่านผ่านลิ้น
รับรู้การรับรู้
รับรู้การรับรู้อ่าพุทธเจ้าเรียกว่าขันธ์ห้า
อืม
ขันธ์ห้าก็เช่นวิญญาณในขันธ์ห้าเนี่ยก็คือรับรู้จากอายตนะทั้งหกอ่ะฟังอ่าได้ยินเพลงเพราะก็รู้สึกว่าวิญญาณก็จะอ๋อเพราะวิญญาณคือความรู้แจ้งรับรู้ในสิ่งนั้นใช่ไหม
อืม
ดมกลิ่นอะไรเงี้ยนะคะก็ก็เป็นการอธิบายง่ายๆเพราะฉะนั้นวิญญาณในในเชิงของพุทธเนี่ยเอ่ออาจจะต่างจากของตะวันตกต่อตรง
ตะวันตกเนี่ยมองว่าวิญญาณคือ spirit คือดวงจิตในทางตะวันตกมองว่าวิญญาณเนี่ย
อืม อืม
เท่ากับ spirit
ฮะ
อืม
spirit แปลว่าดวงจิตที่ไม่มีร่างกายให้อาศัยอยู่ มีการล่องลอยไปตามที่ต่างๆโดยที่มันไม่รู้ทิศทางไปเรื่อยๆยังไม่รู้ว่าจะไปจบที่ไหน
อืม อืม
แต่ว่ามีได้ทั้ง
อืม
วิญญาณที่ดี ก็คือและวิญญาณที่ไม่ดี
อืม
ที่ดีก็เปรียบง่ายๆอย่างเช่นเทวดาไม่ดีก็อาจจะเป็นปีศาจอย่างเงี้ยในทางความเชื่อของตะวันตก
ปีศาจก็เป็นวิญญาณเหรอ
ใช่
อืม
และขณะเดียวกันเนี่ย
แล้ววิญญาณเป็นพลังงานได้ไหมเรียกว่าเป็น
ผี
นักฟิสิกส์นักฟิสิกส์เชื่อว่าวิญญาณเนี่ยเป็นหนึ่งควอนตัมในในทฤษฎีสสารนิยมก็อาจจะพูดไว้แบบนั้นเหมือนกันว่าเป็นพลังงานแบบหนึ่งเหมือนเมื่อกี้พี่รักพูดตอนตอนต้นรายการว่าบางทีไปแล้วรู้สึกวูบวูบเหมือนมีอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่า
พลังงาน อืม
เรารู้จักคำว่าโลกนี้กับโลกหน้าอ่าเวลาเราพูดถึงอ่าทำความดีไว้ชาติหน้าไปเกิดโลกหน้าจะได้แบบทำความดีชาตินี้นะพี่
อืม
อืม
รักใส่บาตรด้วยดอกไม้ชาติหน้าก็จะสวยอะไรอย่างงี้แต่
โอ้ยก็คล้ายๆกับโลกซีกตะวันตกที่จำได้ว่าอูเคยพูด
ใช่ ไอ้เรื่อง life after death เนี่ยมันพอดีมีมีนักประวัติศาสตร์คนหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้ทำวิจัยชื่อฟิลิปอัลมอนด์เนี่ยซึ่งศึกษาเรื่องทางศาสนามามาถึงเรื่องความเชื่อของทางโลกตะวันตกนิดนึงเกี่ยวกับว่า
อืม
life after death เขามองว่ามันเป็นความรู้สึกสองอย่างคือความกลัว
อืม
ความกลัวที่จะเอ่อจะไปสู่ eternal เอ่อ punishment
อืม
หรือทุกข์ทรมานชั่วกับชั่วกัน หรือความหวังที่จะมี
อืม
eternal happiness คือความสุขชั่วนิรันดร์ทีนี้เนี่ย
ขึ้นอยู่กับอะไรเนี่ยจะไปทางไหนอ่ะ
ขึ้นอยู่กับคุณงามความดีไงคะ virtue ที่ทำ
อืม
โดยที่เมื่อวิญญาณเนี่ยออกจากร่างนะคะ
อืม
ก็จะถูกนำไปชั่งน้ำหนัก ว่าระหว่างความดีความเลว ถ้าดีก็จะไปสวรรค์นะคะเฉลิมฉลองข้างบนกับพระเจ้า
อืม
แต่ถ้าเลวก็ต้องไปอยู่กับเฮเดส เฮเดสคือเทพผู้ปกครองนรก เฮเดสนี่ใหญ่ใหญ่มาก ซาตานนี่ถือว่าเป็นเอ่อเป็นทูตสวรรค์ของที่ที่เคยเป็นทูตสวรรค์ของของของ
อืม
God นะ
ถ้าแนวถ้าแนวฮินดูเขาก็บอกเป็นท้าวเอ่อเวสสุวรรณหรือท้าวท้าวหิรัญพนาสูรอะไรอย่างเงี้ยหรือพญายมราชเอ่ออะไร
อ่า หรือพญาหรืออย่างที่พญายมราชประมาณ
ใช่
อย่างนั้น
นั้นประมาณนั้น
แต่แต่พี่อูเชื่อไหมคะว่าสิ่งที่พี่อูอธิบายเนี่ยที่บอกว่าเอาไปชั่งน้ำหนักก่อนเอ่อถ้าดีนะก็คือเป็น fearless หรือจะเป็น hope ก็แล้วแต่เนี่ย
อืมอืม
อืม
ในมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากพลังงานก็คือจิตของเราเนี่ยวิญญาณที่ที่ออกจากร่างปุ๊บพอออกไปเป็นพลังงานอันหนึ่งเนี่ยมัน relate กับจิตเนาะเกี่ยวข้องกับจิต ที่ที่เมื่อกี้เราพูดกันว่าบางคนเนี่ยจิตที่คิดดีอ่ะพอออกปุ๊บมันไปดีได้เลยนะ
สำนึกสุดท้าย
อืม
สำนึกสุดท้าย conscious ไงมันก็ศัพท์
อืม
นี่ไงก็ลิงก์ไปตรงคำความหมายของคำว่าวิญญาณเนี่ย
เดียวกัน อ่า
การที่ออกจากร่างในในภาวะสุดท้ายก่อนตายไปพร้อมกับความดีความชั่วในหรือในขณะนั้น
เคยเคยมีเรื่องเคยมีเรื่องเล่าเอ่อเป็นเป็นเป็นเรียกว่าไม่ใช่เรื่องเล่าเลยค่ะเป็นอยู่ในอยู่ในเรื่องที่พระพุทธเจ้าเทศสอน
ดรนุชอืม
ค่ะ
เรื่องของวิญญาณแต่ท่านไม่ได้พูดตรงขนาดนั้นว่าเนี่ยสมมุติว่าจิตดับจิตดับปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าผูกพันอยู่กับวัวตัวหนึ่งวัวของตัวเองเออแล้วก็ปรากฏว่าใจก็คิดถึงแต่วัวพอจิตดับวิญญาณออกจากร่างไปอยู่ที่วัวเลย
อืม ไปอยู่ในท้องวัว
อืม
จิตก็ไปอยู่ที่วัวเพราะฉะนั้น
อืม ดังนั้นก่อนตายก็ให้คิดว่าตัวเองจะไปจุติอยู่ที่ไหนใช่ไหม
เขาบอกต้องฝึกพี่เพราะเราเวลาเราก่อนตายเราจะรู้ได้ไงเราจะตายเมื่อไหร่เกิดนั่งนั่งคุยอยู่เนี่ย
อืม
นุดล้มฟุบไปปุ๊บเนี่ย เราต้องฝึกไว้ก่อนว่าจิตเราคิดดีตลอดเวลาเนี่ย
สุดท้ายก่อนจะปุ๊บไป
ใช่
ใช
ใช่ไหมฮะ
แต่เนี่ยคือ่สิ่งตรงกับที่เพื่อนคนหนึ่งซึ่งปฏิบัติธรรมมาตลอดเลยนะเขาบอกโอ้ตั้งแต่สิบยี่สิบปีแล้วล่ะ
อืม
ตั้งแต่สมัยกลับมาจากเรียนอย่างเงี้ยเขาบอกเลยบอกว่าไม่ว่าจะรู้สึกอะไรรักโลภโกรธหลงอะไรนะอุจำมาไว้เลยนะว่าสำนึกสุดท้ายถ้าแกรู้ว่ากำลังจะอะไรอย่างเงี้ยจงแบบคิดถึงพระไปดีสวรรค์คิดอะไรที่ดีๆไม่อย่างนั้นน่ะคิดอะไรไม่ดีเราก็ไปอยู่กับตรงนั้นเลยนะ
อืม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  อืมอืม
อืม
งั้นเราก็ต้องฝึกว่าแบบต่อให้เราเครียดแค้นใครตอนนั้นก็พระเจ้า <laughs> พระเจ้าอย่างนี้ใช่ไหม
พยายามใช่ก็อืม
มันมันเป็นมันก็จริงๆคำทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกันหมดนะถ้าคิดในแง่วิทยาศาสตร์ถ้าเป็นพลังงานเนี่ยวิญญาณที่คิดดีหรือจิตที่คิดดีเนี่ยเป็นพลังงานบวกนะ
อืม อืม
เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นสังเกตไหมว่าเวลาที่เราโกรธหรือเรารู้สึกว่าเราไม่พอใจหรือแม้กระทั่งบางคนที่อิจฉาริษยาใครเนี่ย
อืม
มันเหมือนมันเหมือนถูก พลังงานในร่างกายเราอ่ะจะลดลงหรือเราต้องใช้พลังงานมากกว่าปกติ
จริง
ในเวลาที่ควรใช้แต่ลองคิดสิวันไหนพี่นั่งฟังเบโธเฟนหรือพี่นั่งฟังดนตรีที่มันแบบอ่าอย่างพี่อูอาจจะฟังลูกร้องโอเปร่าอะไรก็แล้วแต่
จริง อืม
มันพองมันมันเป็นพลังงานบวกที่
มันพองมันเบา อืมมัน
มันเหมือนเราอยู่ใน bubble ที่มันที่มันบวกแล้วมันสุข
แล้วเราเราพร้อม เราพร้อมที่จะรับอะไรที่แบบมีความสุขเขาถึงได้เขาถึงได้มีเอ่อนักจิตวิทยาเนี่ยทดสอบกับเด็กประมาณแรกเกิดบอกว่าแม้แต่เด็กเนี่ยยังไม่มีความสามารถหรือรับรู้ในเรื่องการฟังแต่ปล่อยให้เขาฟังดนตรีประเภทเนี้ย
โมซาร์ทอย่างเงี้ยเหรอ
คลาสสิกบีโธเฟนอะไรอย่าง
อืม
อ่า
เงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วแบบการพัฒนาด้านสมองเขาจะดีมาก
คือเขาถึงมีไอ้นี่ไงดนตรีที่มันเป็น brain power เลยเป็นเป็นชุดดนตรีที่สำสำหรับเป็นไม่ใช่แค่เด็กนะคะต้นไม้เขาก็
น่าใช่ไง ถูก สำหรับเด็ก
อ่า
อะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่เป็น
ใช่เขาเปิด
life เป็นสิ่งที่มีชีวิตเนี่ย
อืม
แม้แต่แม้แต่โรงงานเออโรงโรงฆ่าสัตว์อะไม่โรงฆ่าสัตว์สิเออที่เขาเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่เนี่ยเขาให้ฟังดนตรีอย่าง
ฟาร์มฟาร์ม
บางโรงงานเขาเป็นอย่าง
อืม
ซึ่งเขาเชื่อว่า
นั้นเพื่อให้ให้สัตว์อารมณ์ดีดังนั้นเวลาสมมติว่าเขาอารมณ์ดีเนี่ยเขาก็จะผลิตอะไรของดีๆออกมาไม่ใช่อยู่ด้วยความกลัว
อืม
นั้นพอความกลัวนี้มันออกมามันก็แบบมีสารอะไรที่แบบแย่ๆออกมาในตัวเวลาเรากินสัตว์เหล่านี้เข้าไปก็ คุณก็ได้รับของแบบนั้นเข้าไป
บางหนูเคยได้หนูเคยอ่านเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยการที่เปิดเพลงให้พวกสัตว์ที่เราบริโภคฟังเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะทำให้เนื้อมันนุ่ม
เพราะฉะนั้นเนื้อมัตสึกะจึงดีเพราะว่าเลี้ยงด้วยเบียร์ชั้นดี
เดี๋ยวนะ ไอ้ไอ้เนื้อนุ่มไม่นุ่มเนี่ยมันอยู่วิธีการเตรียมเนื้อนะพี่ว่า
โนหมายถึงตอนแบบว่ามันก็เหนียวเหนียวอะไรไม่รู้นะอันนี้ก็อ่านอ่านข
อ่า
มันมันมันเกี่ยวมันเกี่ยวค่ะพี่แล้ว
ำๆมาอย่างเงี้ย
อืม
ก็พอพี่อุ๊พูดแบบเนี้ยพูดถึงถึงเรื่องของเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะนุชยกเรื่องนึงมันมีหนังสือเล่มหนึ่งเขาพูดเรื่อง The Miracles of Meditation
อืม
คือบอกว่าคนเนี่ยสงสัยมากว่าเอ๊ะทำไมแบบบ้านเราเนี่ยบางทีมีออกข่าวว่าตายแล้วไม่เน่าหรือว่าพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบดีๆเนี่ยทำไม
อืม
อืม
สังขารของท่านน่ะไม่เน่าไปด้วยทำไมยังอยู่ปรากฏว่าฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์เลยทิเบตก็ก็มีแบบนี้เยอะที่ที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนที่ทำ
อืม
meditation นานๆเนี่ยมันเหมือนกับการเพิ่มพลังของความรับรู้ถ้าเราแปลวิญญาณว่าเป็นความรับรู้คือ
อืม
conscious เนี่ยการทำ meditation เนี่ยมันทำให้เกิดการรับรู้ที่หนึ่งคมชัดขึ้น
อืม
อืม
เร็วขึ้นอีกหน่อยเนี่ยพี่ทานอาหารไม่ว่าพี่จะทานสเต็กหรือส้มตำมันจะเป็นรสชาติเดียวกันเพราะพระพุทธเจ้าสอนว่าจริงๆแล้วการรับรสของมนุษย์เนี่ยมีแค่หนึ่ง
อืม เนาะ
คือเวลาที่ไปเราไปปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาถึงบอกว่าแม้กระทั่งการเคี้ยวอาหารพระฉันสำรวมเห็นไหมคะเอาทุกอย่างลงในแบบ
อืม
เคี้ยวไปแยกไม่ได้นะว่าเป็นรสไหนรสไหน แยกได้แต่สุดท้ายแล้วก็เนี่ยคือแค่อาหารเพื่อการบริโภค นี่กลับมาเรื่องเรื่อง meditation ทำให้เกิดความมหัศจรรย์ได้ยังไง เขาบอกว่าเวลาทำ meditation มากๆเนี่ยหนึ่งนอกจากจิตจะคมชัดขึ้นแล้วเนี่ยร่างกายอ่ะคือเซลล์อ่ะเซลล์ที่ประกอบในร่างกายของเราเนี่ยมันมีเซลล์ที่ T เซลล์คือเป็นเขาเรียกเซลล์นักรบหรือว่าเซลล์ทหารที่มันจะออกไปต่อต้านกับกับโรคเนี่ย
อืม
สิ่งหนึ่งก็คือว่าเขาถึงบอกคนเราต้องคิดบวกเพื่อให้เกิดเอนโดฟิน
อืมถูกค่ะ
เอนโดฟินก็คือสารสุข
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำ
อืม
meditation เนี่ยสารสุขมันจะเกิดขึ้นมากกว่าสามเท่า พี่ดูคอนเสิร์ตเนี่ยพี่อาจจะอ่ะให้คะแนนสุขร้อย แต่ถ้าเกิดพี่ทำ meditation เนี่ยความสุขแบบเดียวกันพี่จะสุขเป็นล้าน
สุขยิ่งกว่า
อืม
และไอ้ความสุขเป็นล้านเนี่ยแหละมันไปทำให้
อืม
T cell อะทำงานดีมาก
อืม
พอ T cell ทำงานดีมากเนี่ยมันก็ทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยแม้กระทั่ง
อืม ทำ
แม้กระทั่ง
T cell T นี่ย่อมาจากคำ ว่าอะไร
T killer cell ค่ะ T killer cell ก็คือไอ้เซลล์ที่ไปฆ่าเซลล์อื่นๆ เพราะฉะนั้นเวลาคนเป็นมะเร็งเนี่ยเขาถึงปลูกถ่ายเซลล์อะไรต่างๆ ก็เพื่อทำให้ไอ้ T cell เนี่ยเม็ดเลือดขาวเนี่ย
อืม
มันดี เพราะฉะนั้นคนทำสมาธิเขาบอกว่าพอเอนโดฟินหลั่งมันไปทำให้ T T killer cell ตัวเนี้ยทำงานดีขึ้น พอทำงานดีขึ้นปุ๊บเนี่ยแม้กระทั่งว่าร่างกายอ่ะแบบแบบไม่หายใจแล้วอ่ะแต่อวัยวะอื่นยังดีอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเล็บยังงอก ผมยังงอกในไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์แล้วคนก็
ฟันไม่หลุดออกจากอืม
แล้วคนก็ไปคิดว่าอ๋อท่านแบบเป็นผู้วิเศษอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆหลักการวิทยาศาสตร์อธิบายชัดมากว่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องของผู้วิเศษแต่เป็นเรื่องของการ
แต่อันเนี้ยจริงนะฮะเพราะว่าแม้แต่อันเนี้ยอันนี้สามารถแชร์ประสบการณ์ตรงกับของตัวเองได้เพราะว่าทุกครั้งที่ได้ทำ
อ่า
meditation หรือการทำจะเรียกว่าวิปัสสนาก็ได้หรือว่าการแค่นั่งสมาธิแบบอานาปานสติก็ได้ความรู้สึกที่ว่าสุขเหลือเกินเนี่ยมันมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแม้แต่สิบห้านาทีพี่ก็รู้สึกว่าสุขจังเลยแม้ที่แบบช่วงแวบหนึ่งเหมือนกับ
อืม
มันหายไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งอ่ะคล้ายๆอย่างนั้น
อืม
เราแทบจะทิ้งสิ่งรอบตัวไปเลยว่าไอ้สิ่งอะไรที่ไม่รู้ว่าที่ตอนนี้อาจจะแบบมีการลบกันตีกันหรือระเบิดที่ไหนแต่แบบเราเหมือนเราอยู่ในโลกหนึ่งที่แบบมีความสงบมาก
มีบับเบิ้ลอยู่ไม่มีกระทบเราได้อ่าของเราใช่
ใช่มันมีอยู่ในสเฟียร์อะไรบางอย่างที่เราเป็นอย่างนั้นแล้วเรารู้สึกว่าไอ้การที่เมื่อกี้บอกว่าเราเรามีภูมิหรือว่าเรา หลั่งสารความสุข
อ่าอ่า
อืมเอนโดฟิน
มันสุขแบบที่ไม่ใช่สุขไม่ใช่สุขแบบที่เราหุ้ย
เอนโดฟิน ไม่ใช่สุขสนุกแต่มันสุขสงบอ่
เออไม่ใช่ใช่
สุ
า
เออเออใช้คำนั้นถูกต้อง
ขสุขแบบปิติอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าสุขสงบถ้าวิญญาณเป็นพลังงานเราก็กำลังถูกชาร์จแบตด้วยพลังงานชั้นดีที่จะทำให้ให้พลังงานตัวนี้มันมีพลัง
อืม ใช่ไหม อืมแสดงว่าตัวพี่เองนี่เป็นไฮบริดตั้งนานแล้วไม่รู้
มหาศาลมากขึ้น
ตายแล้ว
อ๋อ
<laughs> เรากลับมาที่วิญญาณของเราบ้างดีกว่าหรือว่าดรนุชมีอะไรเสริมเติม
ค่ะคือคือตอนแรกนึกว่าเอ่อที่พี่รักพูดครั้งแรกเนี่ยนึกว่าเราสโคปเอาว่าวิญญาณเนี่ยตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าไม่ใช่เรื่องนอกเหตุเหนือผลแต่เป็นเรื่องของพลังงานที่อธิบายได้ทั้งทฤษฎีทางศาสนาทฤษฎีทางการแพทย์หรือแม้กระแม้กระทั่งทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์เนาะ
อืม อืม
ใช่
แต่ทีนี้ที่เราถูกสร้างทำถูกทำให้เชื่อ ถูกทำให้คิดก็เพราะว่าเออไม่ว่าจะเป็นหนังอะไรต่างๆอ่ะเราก็ไปคิดว่าวิญญาณกับผีเป็นสิ่งเดียวกัน
อ่า
อืม
อ่าแต่จริงๆแล้ววันเนี้ยนุชคิดว่าเราคุยกันเนี่ย ทางออกน่าจะเข้าใจได้ว่าวิญญาณกับผีคนละเรื่องนะ
คนไม่เหมือนกัน
คนละอืม
คนคนคนละอย่างกันเพราะฉะนั้นผีคืออะไร
แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้หมายความว่า ผีเป็น subset ของวิญญาณในเชิงว่าเป็นวิญญาณทางชั่วหรือเปล่า
ไม่ชั่วนะวิญญาณที่ยังยึดติดเกาะติด
เราก็เรา
วิญใช่วิญญาณที่ยังหลุดออกจากร่างแล้วเนี่ยยังผูกพันอยู่กับสถานที่หนึ่งหนึ่งด้วยความที่มี
มากกว่า
unfinished business ก็คือจะมีห่วง
ผีเป็น subset วิญญาณถูกไหมวิญญาณเป็นคำใหญ่
จะเรียกว่าเป็น subset หรือเปล่าเป็นเป็นประเภทประเภทหนึ่งที่ก็ไม่ใช่
อัน ก็
subset นะมันก็ไม่ได้อยู่ในวิญญาณ
มันคน
พระพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ค่ะว่าคนที่ตายไปแล้วแล้ววิญญาณไม่สามารถจะไปไหนได้อย่างที่พี่อูบอกตอนแรกเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นเปรต
อืม
อสุรกายหรือบางครั้งเนี่ยแม้กระทั่งเทวะเดวะตามความเชื่อของฮินดูเนี่ยก็มีเดวะตั้งแต่ภูมิ
อืม
อืม
ภูมิเทวะหรือว่าภูมิเทวดาบ้านทุกบ้านสังเกตคนไทยรับมาก็คือ
เจ้าที่
มีพระภูมิเจ้าที่ก็คืออยู่ระดับต่ำคือเหนือจากดินขึ้นมาไม่เกินหัวเข่าค่ะแล้วก็เทวะที่อยู่สูงขึ้นมาจนกระทั่งถึงเทวดาเนี่ยสวรรค์มีกี่ชั้น
อืม
อืมอย่าเรียกว่าหกมะต้องมีมากกว่านั้นเนาะอืม
อืม ในหกชั้นก็จะมีแยกย่อยไปอีกก็เป็นสิบหกชั้น
อืม สิบหกชั้น
อ่าที่เรียกว่าสิบหกชั้นฟ้าเนี่ยเนาะหรือถ้าลงข้างล่างก็สิบห้าชั้นดินอันนี้ก็เป็นความเชื่อแบบฮินดูที่ส่งมาถึงที่ที่พุทธเพราะฉะนั้น
อืม อืม
เออเราเรียกว่าผีเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นนี่แหละเปรตอะเปรตอสุรกายที่ไปไม่ได้อย่าง
ความมืดดำความอะไรแย่
ใช่
ที่พี่อุ๊บอก
เอ่อขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะว่าที่เมื่อกี้ความเชื่อทางตะวันทางตะวันตกที่บอกว่าคนเราเนี่ย
ๆอ่ะตะวันตก
life after death จะได้อธิบายเคลียร์ความว่าผีกับวิญญาณ
อ่าอ่าเอาสิเอาสิ
อืมอืมอืม
life after death เนี่ยมีสองทางใช่ไหมคะกลัวอยากไปสวรรค์กับว่าหรือว่าจะไปนรกโดยที่เอาคุณความความดีที่ทำมาตลอดชีวิตนั่นเป็นตัวเวทเวทเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือเอ่อไปสองทางจะไปนรกสวรรค์แต่ที่ไปไม่ได้มีสองประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือวิญญาณที่ล่องลอยเพราะไม่มีร่างให้อยู่ที่พูดไปแล้วนะคะแล้วก็ไม่มีใครมองเห็นเป็นได้ทั้ง
อ่า อ่า
ทั้งดีและไม่ดีแต่ประเภทที่สองคือผี ghost ยึดติดกับที่ใดที่หนึ่งเนื่องจากว่ามี unfinished business ก็หมายความว่ามีห่วง
อ๋ออ๋อเรื่องนั้นยังไม่จบ
มี ใช่เรื่องยังไม่จบไม่ว่าจะเป็นห่วงหรือสมมติว่าเออมีการตายผิดปกติอยากจะมาหินอยากจะมาบอกคือกลุ่มผีนะพยายามสื่อสาร
อืม เหมือนเวลาเราดูในรายการผีอ่ะ
กับกับกับมนุษย์น่ะ
เราจะแบบว่าเห็นว่าเนี่ยผีตัวเนี้ยยังอยู่ตรงห้องนี้อยู่เลยเพราะว่าแขวนคอตาย
นึกถึงเรื่อง Ghost ไหมอะที่แบบว่าปั้นหม้อนะ
นี่ไง นี่ไง ghost หรือว่าอย่างเช่น
เออ
เอ่อ Ouija board ฝรั่งเขามีผีผีถ้วยแก้วของฝรั่งเออเขาเรียกว่า
อืม
Ouija board
จะบอด
O U I J A แล้วก็ board จริงๆไอเดียมาจาก
อืม
talking board
อืม
คอนเซปต์คือเพื่อใช้
อืม
talk กับวิญญาณกับผีขอโทษ
อืมผีถ้วยแก้ว
กับกับผี
ก็คือผีถ้วยแก้วนี่แหละ
ซึ่งซึ่งทำไมถึงเป็นกับผีเพราะว่าช่วงที่ Ouija board ถูกคิดขึ้นเนี่ยช่วงประมาณช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยแล้วช่วงนั้นคนตายเยอะทีนี้ทหารที่ไปตายเยอะใช่ไหมคะพวกแบบว่าที่บ้านนะก็แบบก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยอยู่ดีตายไปเลยอะแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้พยายามจะติดต่อความ
อืม
popular ของมันเนี่ยมันเกิดมันเกิดประมาณปีหนึ่งหนึ่งแปดแปดหกคนคิดเป็นอเมริกันชื่อชาลส์เคนนาร์ดเนี่ย ความฮิตก็เพราะว่าเขาคิดว่าใช้ Ouija board เนี่ยมาติดต่อว่าตอนนี้สื่อสารว่า
สื่อสาร สื่อสารกับ
สื่อสาร
เออแบบทหารคนนั้นไปอะไรยังไงอ่า
วิญญาณ
อืม
นอกจาก Ouija board อีกเรื่องหนึ่งที่พยายามจะ
อืม ซึ่งเขาก็เชื่อจริงเนอะ
เชื่อจริงเชื่อจริง
แล้วอันนี้จริงๆแต่ความเชื่อทางตะวันตกก็ไม่ได้พิสูจว่าวิทยาศาสตร์พิสูจได้เหมือนกันบางชื่อบางทีก็เป็นแค่ความเชื่อ
เขาอาจจะนึกคิดว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อทางพลังงานมากกว่า
ขอ
เขาน่าจะมีชุดความคิดอยู่แล้วล่ะว่าวิญญาณเป็นพลังงาน
ตัวอย่างของของ Ghost ที่แบบว่าที่ที่ที่จะสื่อให้เห็นแล้วแบบว่าเนี่ยอีกในหนังอีกอย่างที่น่าสนใจก็คือ
อืม
The Others มันเหมือนเป็นโลกคู่ขนาน
อืม
ที่ที่ผีอ่ะอยู่พร้อมกับเรา
อยู่กับเราแต่เรา
The Other
แต่เราไม่รู้เลยว่านิโคลคิดมันมีลูกสองคนเขาพยายามจะบอกว่านะเขาถูกผีหลอกแต่จริงๆนะมันเป็น
มองไม่เห็น
twist ending ว่าสุดท้ายเขานั่นแหละเป็นผี
อ่าฮะ
แล้วคนที่คนที่พยายามติดต่อกับเขาก็คือ
อืม
psychic ก็คือร่างทรงเพราะว่าบ้านนั้นน่ะเป็นบ้านของแบบเหมือนกับว่าเป็นคนอื่นที่เป็นคนคนจริงๆ
อ
ที่พยายามจะใช้ psychic เนี่ยร่างทรงว่าบ้านฉันมีผีเพราะฉันเห็นผีผู้หญิงเห็นผีเด็กสองคนแต่จริงๆนิโคลคิดแมนเนี่ยตายไปแล้วกับลูกเหมือนกับ
ืม
เอ๊ะอีกเรื่องหนึ่งที่ใครนะ
คล้ายๆว่า
แฮร์ริสันฟอร์ดหรือเปล่าหรือหรือใครสักคนที่แบบว่า
I see dead people The
ไอ เออ
อื ม
Sixth Sense
อ่า The Sixth Sense
The Sixth Sense อื
Bruce Willis ก็ก็เหมือน
ม
อ่าบรูซวิลลิสใช่
กันที่ ไม่รู้เลยว่าตัวเองอ่ะ
ไม่มันคือวิธีการเล่าเรื่องของหนัง
คือ อืม
มันทำให้เราคิดไปว่าเฮ้ยคนที่เราเห็นทีแรกเขาเป็นคนแต่ทั้งเรื่องเนี่ยเราถูกหลอก
ใช่
มันวิธีการเล่าแต่อันนี้
ใช่
อันนี้ก็คืออีกตัวอย่างหนึ่งว่าวิญญาณมันไม่ไปไหนถูกไหม
ถูกต้อง
ถ้าเกิดมันยังมีเรื่องอะไรค้างอยู่
แต่ก็เหมือนที่ที่พี่รักบอกว่า เข้าไปแล้ววูบเมื่อกี้เนี้ยก็คือจริงๆก็อยู่ที่เดียวกันนั่นแหละ
เหรอฮะ
เออมีโลกคู่ขนานกับเราอีกโลกหนึ่งเหมือนกัน
หมายความว่า
อ่ะแล้วอย่างเรานั่งอยู่ตรงเนี้ย อาจจะมีคนเยอะแยะเลยยืน
อืม
ใช่
อยู่รอบๆเราเพียงแต่
อืม
เรามองไม่เห็น
เรามองไม่เห็นเขา
แต่เราเห็นคนที่
ไม่ใช่ตัวเราเออ
อืม
ใช่ใช
อื
่
ม
แต่บางทฤษฎีเขาก็บอกว่าผีเนี่ยก็ก็มีพลังงานบางอย่างนะ ก็ถึงในหนังเรื่อง Ghostbuster ถึงได้พยายามที่จะหาเครื่องมือมา detect คลื่นหรืออะไรบางอย่างที่อยู่ในนั้น
ก็ ก็เหมือนรายการทีวีบางช่องที่เขาทำอยู่ตอนนี้ไง
อ่ะทีนี้ เสริมเสริมพี่อุ้ในแนวแนวพุทธที่พระพุทธเจ้าสอนนะคะว่าเวลาที่เรากรวดน้ำเนี่ยเขาก็จะ
อืม
อืม
บอกว่าบุญที่เราทำเนี่ยยะถาวาริวหานะ
อายถาวลีวหา
ก็คือการหยาดน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยก็เป็นตัวสื่อตัวหนึ่งที่จะไปถึงคนที่ล่วงลับไปแล้ว
ค่ะ
ทีนี้คนที่ล่วงลับไปแล้วที่ไปไม่ได้อย่างที่พี่อูว่ายังยึดติดบางอย่างอยู่เนี่ยเขาไปไม่ได้การส่งบุญของเราก็เหมือนการส่งเครื่องบินสักลำหนึ่งรถสักคันหนึ่งพาเขาไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
คือเขาไปเองไม่ได้เขาออกจากตรงนั้นไม่ได้
อืม
ค่ะ
จะไปบอกให้ออกยังไงก็ไปไม่ได้
ก็ให้น้ำเป็นสื่อ
ก็ต้องใช้น้ำเป็นสื่อกับบุญที่จิตของเราเนี่ยพลังของจิตเราเนี่ยที่ถึงเขาไม่ใช่อาหารไม่ใช่อะไรที่เราถวายพระนะเวลาที่บอกว่ายะถาวริวหาเนี่ยหมายถึงว่าไปทำห้วงน้ำเนี่ยให้เต็มบริบูรณ์
อืม
อ่าเมื่อห้วงน้ำเต็มบริบูรณ์ก็เหมือนการส่งบางอย่างเพื่อให้คนที่ล่วงลับซึ่งเขาไปไม่ได้ ไป
ซึ่งในขณะนั้นเราก็มักจะแบบ เหมือนเราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับวิญญาณใครก็แล้วแต่ที่ล่องลอยอยู่ตรงนั้นเนี่ยที่ไม่มีที่จะไปไปพร้อมน้
ถูก
อืม
ถูกถูก
อืมอืม
ำอืม
ถูกอุทิศให้อุทิศก็คือจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่เอามาตัดบุญเราไปให้เขาไม่ใช่
อืม
จิตของเราจิตของทุกคนเวลาเราไปทำบุญเหมือนพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
เหมือนเหมือนส่งพลังให้ใช่ปะ
ส่งพลังใช่เป็น่แค่พลังเท่านั้นเองที่
ใช
อย่างนี้ฝรั่งนี่น่าจะจะรู้จริงๆถ้าถ้าในโลกของฝรั่งที่บางด้านก็เชื่อเรื่อง
ที่พาเขาไป
ตะวันตก
ผีเนี่ยตะวันตก
อืมอืม
อืม
ถ้าเราไปแนะนำเขาให้เราส่งพลังผ่านทางการ
น้ำหยาด
น้ำการกรวด
น้ำกรวดน้ำ
น้ำ
น้ำ
ก็ดีเนาะ
แล้วสำคัญที่สุดเลยค่ะพี่รักอันเนี้ยคือมีพระอาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยความชาญฉลาดของท่านเนี่ยภาษาบาลีเป็นภาษาเดียวนะที่ที่พูดเหมือนพูดสื่อสารกันได้ทางโลกสำหรับคนที่เป็นพุทธ
อืม อืม
พันเตพูดว่าพันเตอ่ะเราก็รู้แล้วพันเตแปลว่าอาจารย์ไม่มี teacher ไม่มี professor ไงถ้าพี่พี่อูบอกว่าส่งไปให้ฝรั่งเงี้ยฝรั่งไม่เข้าใจภาษาบาลีไปไม่ได้นะ ถูกไหม
ดอก
ใช่
ใช่แล้วพี่ลองไปดูเวลาเขามีชุมนุมเอ่อพระหรือพระสงฆ์หรือนักบวชเนี่ยที่อินเดียเนี่ยจะงงมากว่าทุกคนสวดอิติปิโสเหมือนกันแต่คนละสำเนียงแค่นั้นเองไต้หวันก็เอ๊ะจือเมนโซเน่เน่ไปฮะ
อืม ใช่ใช่ใช่
พระไทยก็อีติปิโสไปพระเขมรก็ไปแต่ทุกคนพูด
ใช่
ศัพท์คำเดียวเออเป็น
หมายความนั้นอืม
ความหมายเดียว
ปาลี
ความหมายเดียวกันเออ
ปาลีจริงๆมาจากคำว่าปาลี
ปาลีแปลว่า
แปลว่าก็ภาษาบาลีเนี่ยแหละก็
ก็บาลี แหละอืม
อืม
คือจริงๆแล้วเป็นเป็นภาษาที่
ภาษากลางที่เราคิดว่าอย่างนั้น
พูดกันทั้งโลก
อืมแต่อันนั้นเป็นภาษาสมมุติอืม
อืมเพราะฉะนั้นเวลาเราส่งวิญญาณเนี่ยไม่ยากไงเพราะพระทุกประเทศก็จะสวดเหมือนกันไง
นะ
สวดภาษาเดียวกัน
นี่ไงเวลาพอถึงพูดจุดนี้เนี่ยพี่ก็ขอสรุปตอนนี้ก่อนแล้วกันนะเผื่อเราจะมีตอนหน้าคุยกันสุดอืมไม่อยากไม่อยากจะคัดจังหวะน้องๆคุยกันเลยวันนี้เราคุยถึงเรื่องวิญญาณเนี่ย
อืม ค่ะ
หรือเรื่องผี
ค่ะ
นะ แม้ผีไม่ใช่วิญญาณวิญญาณไม่ใช่ผีมันคนละเรื่องกันแต่ว่าอาจนว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องผีเนี่ย
ค่ะ
แม้แต่คำว่าผีก็ไม่ได้หมายถึงผีในเชิงน่ากลัวเป็นโกสหรืออย่างที่เราเข้าใจเราอาจจะต้องกลับมานั่งนึกนิดนึงนะว่าการตีความของผีมันเริ่มลบกันไปเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าคำว่าผีเป็นเรื่องน่ากลัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยผีที่เราสัมผัสได้เป็นเชิงบวกได้ก็มี
สถานีกินอยู่เป็น สาระการใช้ชีวิตรอบด้าน three sixty degree Tips of Life here.